เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งครับ แล้วก็สวัสดีนะไปยังเพจเพจเฟซบุ๊ก ดูนะรู้จักยาวพี่น้อง รายคิงผักกางมุ้งครับ แม่คลิปนี้ก็พามารับชมครับกับต่อพี่น้องสำหรับสองหนึ่งศูนย์ครับ ตัวท็อปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ กับตัว พี ซี สองสองห้า แอล ซี นะพี่น้อง หลายคน สงสัยครับพี่น้องว่ามันเปลี่ยน หรือว่าปรับปรุง option ตัวไหนมาบ้างนะครับสำหรับตัวสองสองห้า แอล ซี เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงพี่น้อง พอดีเลยครับคลิปนี้เรามาไต่สองหนึ่งศูนย์นะครับเดี๋ยวจะพูดให้เห็นภาพเลยพี่น้อง จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วฝากกดติดตามด้วยพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็พามารับชมครับมือจับอันดับหนึ่งของเราพี่น้อง เจมาตรงครับ ซอยแบบ รัวๆครับตะลุนรก นี่ครับ ให้ดูตัวสองหนึ่งศูนย์ก่อนพี่น้อง ตัวสองศูนย์นี่ roller นะครับช่วงล่างเจ็ดลูกนะพี่น้อง roller ช่วงล่างเจ็ดลูกนะครับ แต่ว่าตัวสองสองห้า แอล ซี นะครับจะเป็น roller เก้าลูกพี่น้องแล้วก็ช่วงล่างจะยาวกว่าพี่น้อง จะกว้างกว่าครับ ตัวสองสองห้านะครับ นี่จุดที่แตกต่างนะครับอันดับแรก แตกต่างจากสองหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สังเกตดูนะครับ ขาฟิล์มนะครับขาขาฟิล์มฝั่งนี้ฝั่งนี้นะมันจะกว้างกว่านะกว้างกว่าสองหนึ่งศูนย์นะสองสองห้านะ แอล ซี แล้วก็ปุ้งกีก็ต่างกันครับ ปุ้งกีก็ สองหนึ่งศูนย์ก็หนึ่งคิวนะพี่น้อง สองหนึ่งศูนย์หนึ่งคิว เนี่ยตัวปุ้งกีนะครับสองสองสองห้านะครับ จะเป็นปุ้งกีคนละทรงกันพี่น้อง คนละทรงกับสองหนึ่งศูนย์นะครับสองหนึ่งศูนย์นี่จะ เป็นปุ้งกีแบบเรียวๆนะพี่น้อง ไว้สำหรับจอแข็งครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ้งกีของสองสองห้า แอล ซี ก็จะเป็นปุ้งกีแบบหน้ากว้างนะครับ ก็ไฟนะครับนะครับพี่น้อง นี่คือสองจุดนะครับที่แตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดนะพี่น้อง ตัวสองสองห้า แอล ซี กับตัวสองหนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็ต่างกันอยู่ที่หนึ่งตันนะพี่น้องหนึ่งตันนะครับ สองสองห้า แอล ซี ก็จะยี่สิบสองตัน ส่วนสองหนึ่งศูนย์ก็ยี่สิบเอ็ดตันพี่น้อง ถึงยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับ นี่คือความแตกต่าง ส่วนอย่างอื่นก็ เหมือนกันหมดพี่น้องบูมามนะบูมามก็เป็นบูมามเดียวกัน ห้องเก๋งก็เหมือนกัน ออปชั่นเครื่องปั๊มนะครับ ใต้ในเหมือนกันหมดพี่น้องเหมือนกับตัวสองหนึ่งศูนย์นะครับตัวสองสองห้านะครับ แต่ว่าค่าตัวนี่ต่างกันนะพี่น้อง ค่าตัวต่างกันครับ สองหนึ่งศูนย์นี่ค่าตัวอยู่ที่สามล้านเก้านะพี่น้อง สามเก้าห้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสองสองห้านี่จะสี่ล้านสองนะ นี่ครับ มีความต่างนะพี่น้อง แต่ว่า มันออกมาใช้งานไม่เหมือนกันนะพี่น้อง ออกมาใช้งานไม่เหมือนกัน ผมว่าสำหรับความคิดผมนะตัวสองสองห้านี่เหมาะสำหรับอานตักนะพี่น้อง อานตักอานแบบ ยืนสต็อกนะครับหรือว่าตักหินตักทรายน้องยืนบอนะครับ ยืนบอมากกว่านะครับ แบบย้ายไม่เยอะนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีความใหญ่นะครับ ตัวมันใหญ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นตัวรองศูนย์นี่ลุยได้หลากหลายครับพี่น้อง นี่ครับมีความต่างนะครับ เพราะว่าสองรองห้ามันจะใหญ่นะขาเฟรมจะใหญ่กว่านี่ครับ ใหญ่กว่าสองศูนย์นะพี่น้อง อย่างอื่นก็เหมือนหมดครับกล้องหลังครับตัวดูน้ำมันไม่มอโต้นะครับเหมือนกันหมด นี่ครับ ไปแต่ก็ไปดิบดิน ใครสนใจก็ติดต่อนะบางกอกโคมัสสุเซล ผู้จัดจำหน่ายครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเนี่ยครับบางกอกโคมัสสุเซล หรือว่าท่านไหนสนใจรถขุดโคมัสสุนะสนใจก็ติดต่อเรามาได้ครับศูนย์หกสองครับศูนย์แปดหกสี่สองห้าสองนะครับ เดี๋ยวน่าจะจบเตรียมต้นนี้ไม่ต้อง วนมาครับวนมา นี่ครับ สนใจการนี้ก็ติดต่อได้ครับ โคมัสสุ เดี๋ยวดูวักไปนะนี่ครับ วัก limited ครับพี่น้อง limited edition ครับโคมัสสุครับเนี่ยครับต่อไปร่วมงานมานะครับการเปิดตัวสองสองห้า แอล ที นี่ครับ รอพี่น้องรอรอรอไปครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวเราสวัสดีครับ